กล้วยไข่จ้า ย่าอรปลูกกล้วยไข่ไว้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ประมาณสิบวันละ เนี่ยค่ะกำลัง ฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ปลูกผักบุ้งไว้ด้วยค่ะ ผักบุ้งแก้วในร่องนะคะ เพื่อนๆดูดิคะ เริ่มงามแล้วค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ งามแล้วจ้า ตรงนี้มี แตงโมด้วยกำลังงามเลยเห็นไหมคะ เขาแตงโม ว้าว ลูกนี้โตแล้ว เห็นไหมคะ มีแตงโมด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ โตแล้วค่ะลูกนี้เห็นไหมคะ ว้าว จะเก็บได้แล้ว แอบอยู่ตรงนี้เอง อันนี้ก็กล้วยไข่อีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ กำลังงามเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่เถาแตงโมย่าอ่อนงามมากเลย สวนผักนะคะ มีทั้งผักอีตู มีผักอีตู มีกะเพรา มีโหระพานะคะ ดูน้องแมว <laughs> ย่องมาแต่ไกลเลยมารวย <laughs> มารวย อืม ย่าไปไหนก็ไปด้วยเนี่ย เก่งมากเลยเนี่ย ถ้าย่าถอนหญ้าก็ไปถอนหญ้าด้วย เก่งมากเลยอ่ะ